สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมช่องโคโคเรียขุดทรัพย์นะครับ วันนี้จะมาดูวิธีการซักผ้านะครับทุกคนนะ เครื่องซักผ้าเกาหลีนะครับทุกคนนะของซัมซุงนะครับทุกคน เดี๋ยวไปติดตามกันเลย สวัสดีครับ ครับอันดับแรกก็นี่ของเขาเลยครับทุกคน นี่ของ LG นะทุกคน เครื่องที่สองนี่เป็นซัมซุงตัวเก่านะครับ วิธีซักนะครับทุกคนคล้ายๆกันบ้านเรานะครับทุกคน ครับนี่กดปุ่ม ครับแล้วก็เลือกระดับน้ำนะทุกคนนะ เราเลือกไปผ้าเราเยอะเราก็เลือกไปเยอะๆนะทุกคนนะ แล้วก็มากดนี่สตาร์ทนะครับทุกคนนะ เหมือนบ้านเรานะทุกคนนะเราจะเห็นนะ รูปที่หนึ่งนี่ เป็นน้ำร้อนนะทุกคนนะ จะมีระบบฮีเตอร์น้ำร้อนด้วยนะครับนี่ ที่สามนี่ก็จะเป็น เลือกระบบน้ำนะทุกคนจะมีคล้ายๆ เป็นน้ำรูปน้ำนี่เป็นเวลานะทุกคนแล้วถัดมา ไอ้ที่หมุนๆนี่ตัวนี้เลยนี่ก็ต้องเป็นปั่นแห้งนะรูปหมุนนะทุกคน กดตัวไหนตัวนั้นทำงานนะทุกคนคล้ายๆบ้านเรานะ สำหรับคนที่อ่านภาษาไม่ออกนะทุกคน คล้ายๆบ้านเรานะทุกคนนะเครื่องซักผ้า ง่ายๆนะ ถ้าเราจะปั่นแห้งอย่างเดียวเราก็กดปุ่มสีแดงนะทุกคนนะปุ่มนี้ครับ ปุ่มสีแดงตัวนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือก นี่ไอตัวหมุนมีผ้าแล้วก็มีหมุนนี่ ครับมันจะขึ้นเวลา5นาที7นาทีกดไปเรื่อยๆแล้วเราจะเลือกปั่นช้าปั่นเร็วนะทุกคน ครับแล้วก็มากดปุ่มนี่ สีเขียวใหญ่ๆเนี่ย ปุ่ม start นะครับ ปุ่ม power นะครับ on off นะทุกคน เหมือนกันครับหรือว่าจะเราถ้าเราซักเลยเราจะมาเลือกตัวนี้ทุกคนกดตัวนี้ก่อนครับให้เครื่อง standby ทำงานก่อนนะครับพอกดปุ่มนี้เสร็จนะทุกคน ให้เรามาเลือกระบบน้ำนะทุกคน นี่ เลือกน้ำไปให้เยอะที่สุดนะทุกคน อยู่ที่ระดับผ้าของเราผ้าน้อยเราก็ใส่น้อยผ้าเยอะใส่เยอะนะทุกคน แล้วก็มาเลือกตัวนี้ทุกคนปุ่มสีเขียวใหญ่ๆนี่ครับ โอเคครับทุกคน ซักง่ายๆนะครับ คล้ายๆบ้านเรานะทุกคนนะ ทุกเครื่องทุกระบบเหมือนกันหมด นี่เครื่องเก่านะทุกคนยังซักได้อยู่นะก็เหมือนกันนะทุกคน ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ สีเขียวคือเปิด on off นะทุกคน แล้วก็เลือกระบบน้ำคล้ายๆกันนะ ถ้าไม่รู้ก็กดดูนะทุกคน มันจะขึ้นมาให้เรารู้ว่ามันทำอะไรอยู่นะครับ คล้ายๆกัน เดี๋ยวผมจะกดให้ดูใหม่นะทุกคน นี่ อันดับแรกกดตัวนี้ก่อนทุกคน โอเค เลือกตัวนี้นะทุกคน เลือกระบบน้ำนะกดก่อน แล้วก็เลือกตัวนี้นะทุกคนนะ ทำงานนะครับ ถ้าปั่นแห้งอย่างเดียวนะทุกคนให้เราเลือกตัวนี้นะทุกคน ถ้าปั่นแห้งนะครับ เลือกตัวนี้ แล้วมากดตัวนี้ทุกคน เนี่ยมันจะขึ้น5นาที7นาที6นาทีแล้วเราจะปั่นแห้งเท่าไหร่นะครับทุกคน แล้วก็กดตัวนี้ มันก็จะทำงานปั่นแห้งนะครับทุกคน ตอนนี้ผมซักอยู่นะ เดี๋ยวมาลองใหม่ครับทุกคน กดก่อน โอเคครับทุกคน โอเคครับทุกคน กดสตาร์ทได้เลยครับ เครื่องจะทำงานตอนนี้1ชั่วโมงนะทุกคน เพราะผ้าผมเยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ ง่ายๆนะครับ คนไม่รู้นะครับ คล้ายๆบ้านเราลองกดดูนะทุกคน มันก็มีแค่นี้เลย ถ้าไม่รู้เลยก็กดปุ่มแดงปุ่มเขียวจบเลยทีเดียวนะเดี๋ยวมันเลือกระบบผ้าเองนะครับ ตัวนี้เป็นของ LG นะทุกคนนะ โอเคทุกคน สวัสดีครับ เจอกันคลิปใหม่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องโคโคเรีย กดซับด้วยนะครับทุกคน อย่าลืมกดติดตามนะ เดี๋ยวมีสิ่งดีให้เห็นให้ดูนะครับ สวัสดีครับ